นักปราชญ์บัณฑิตเขาบ่มักคนตอแหล เขาบ่มักคนเสแสร้ง เขามักความจริงใจ เขามักความจริงใจ
นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อภิวันทนาน้อมพระจอมไตรอันล้ำค่า พระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐม อภิวาทกราบก้มพระธรรมสองผ่องใสเลิศวิไลงามงดดังสุรีแยงพื้น ผู้เป็นพื้นหน้าบุญล้นพระสังโฆองค์เอก วันทนานบไหวขมาก้มกราบการ ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณร กล่าวปกิณกะสาระธรรมจากเล็กน้อย มุนินทวัฒนัมโพชา ข้าพาสัมภวะสุนทรี สารนังปานินังวานีไมหังปีนยตังมะนัง ขอพระสัทธรรมอันอำไพในห่วงแห่งบงกฎ คือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนีผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย จงกระทำใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่ม กาขออนุโมทนานำ หมดสุขุสุคนที่ได้สละ เหือแหง เพื่อ หุงหาข้าวปลาอาหารให้พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นได้คบเคี้ยวฉันกัน หลายมือหลายเวน นะ การอยู่น้ำกันก็ต้องมีการอาศัยเกื้อกูลกัน พระสงฆ์องค์เจ้าอาศัยญาติโยม ญาติโยม ก็อาศัยพระสงฆ์องค์เจ้า แม้แต่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรน้ำกันก็อาศัยกัน ญาติโยมน้ำกันก็อาศัยกันนั่นแหละ แต่เวลาที่เราอยู่น้ำกันอาศัยกันนี่นะ เราควรเฮ็ดแบบใด จะได้ใจกัน มีคาถาคาถาหนึ่งที่เพิ่นแสดงไว้ในคัมภีร์โลกนิติ อาตมาจะเอามาบอกสู่ฟังเล็กน้อย ลุทังอเทนะคันเฮยา ทัตทังอัญชาลิกัมมุนา ฉันทานุวัติยามุนหังยถาภูเตนะปันติตัง โบราณอาจารย์ไม่ได้กล่าวคาถานี้ไว้ บอกว่าลุทังอัเทนะคันเหยะ ทัตทังอัญชลิกัมมุนา ฉันทานุวัติยามุนหัง ยถาภูเตนะปันติตัง แปลว่าหยัง แปลว่าบุคคลควร คล้องใจ
ของคนผู้มักได้ผู้โลภมากด้วยการให้ทรัพย์สมบัติการให้ประโยชน์ ควรเอาชนะคนที่หยาบช้ากล้าแข็งด้วยการอ่อนน้อมกระทำอัญชลีกรรม ควรเอาชนะคนโง่เขลาคนลุ่มหลงด้วยการตามใจ และควรเอาชนะบัณฑิตคือครอบครองใจของบัณฑิต ด้วยการเว้าความจริงเฮ็ดตามความจริงด้วยความเป็นจริงเนาะ วิธีจะครอบครองใจคนเวลาเราอยู่นำกันนี่นะ บ่แม่นว่าข้อยก็จะเอาแบบข้อยเจ้าก็จะเอาแบบเจ้า เราก็ต้องได้ฮู้ใจซึ่งกันและกันแม่นบ่ คือคู่สามีภรรยาเขาอยู่นำกันเขาก็ฮู้ใจกันแม่นบ่ ลูกกับพ่อกับแม่เขาอยู่นำกันเขาก็ฮู้ใจกัน ฮู้วิธีเอาใจกัน พระสงฆ์องค์เจ้าอยู่นำกันก็ฮู้วิธีเอาใจกัน เพราะฉะนั้นอยู่ในสังคมของเรานี่นะ เราจะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกได้นี่เราต้องมีการฮู้เอาอกเอาใจซึ่งกันและกันนะ เอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน พวกเราเคยได้ยินผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าไว้บ่ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าไว้ว่า เหือคาแก้งเกียนเห็นให้เกียนแก่ บาดว่าฮอดทาแล้วเหือสิได้แก่เกียน แม่นบ่ เหือคาแก้งเกียนเห็นให้เกียนแก่ เหือมันไปบ่ได้มันคาแก้งก็ต้องอาศัยเกียนนั่นแหละแก่ลากไปเนาะ ฮอดทาแล้วเป็นจังไดบ่เนี่ย เกียนไปได้บ่ที่ข้ามฝั่งน้ำ เกียนข้ามฝั่งน้ำเองบ่ได้ เหือนั่นแหละก็ได้แก่เกียนไป เพราะฉะนั้นผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเลยบอกว่าเหือคาแก้งเกียนเห็นให้เกียนแก่ได้เด้อ บาดว่าฮอดทาแล้วเหือสิได้แก่เกียน เหือสิได้แก่เกียน ความหมายของมันก็คือถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ข้อยอาศัยเจ้า เจ้าอาศัยข้อย บ่แม่นว่าเจ้าเป็นผู้ใหญ่ไม่เต บ่แม่นว่าเจ้าเป็นเจ้าคุณมุนนาย เจ้าสิบ่ได้อาศัยคนต่ำต้อยด้อยศักดิ์ บ่แม่นเด้ บางครั้งบางคราวบางสิ่งบางอย่างเจ้าคุณมุนนายเจ้าใหญ่ไม่โตก็เฮ็ดเองบ่ได้ ต้องอาศัยผู้น้อยด้อยศักดิ์แม่นบ่ แต่หลายๆอย่างผู้น้อยด้อยศักดิ์ก็บ่สามารถเฮ็ดได้ ก็ได้อาศัยเจ้าคุณมุนนายนั่นแหละเฮ็ดแทน เพิ่นเลยบอกว่าอย่างนี้ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเด้อ เหือคาแก้งเกียนเห็นเหเกินแก่เด้อ บาดว่าฮอดทาแล้วเหือสิได้แก่เกียน แบบนี้ เพราะเหตุนั่นแหละ เฮาอยู่ร่วมกันในสังคม เฮาจึงต้องฮู้ ฮู้ใจซึ่งกันและกัน และฮู้วิธีการเอาใจกัน ก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเฮา เอาใจเฮามาใส่ใจเขา เฮ็ดจั่งใดจะครอบครองจิตใจของเขาได้ จื่อเนาะ สี่บุคคลที่เฮาต้องเอาชนะ ต้องครอบครองใจเขา เฮาบ่จำเป็นต้องเป็นคนร่ำคนรวย บ่จำเป็นต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ เฮาก็สามารถครองใจคนได้ หนึ่ง ลุทธังอัตเถนะคันเหยะ ควรครอบครองจิตใจคนมักได้คนโลภมาก โดยวิธีการให้ประโยชน์ ให้อย่างเดียวพวกนี้นะ เอาทรัพย์ให้เรื่อยๆ น้อมประโยชน์เข้าไปให้เรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครอบครองใจเขาได้เอง บ่เชื่อลองเอาของให้คนอื่นมึงเด้อ สมมุติแม่ตู้ทองใบนี่มักได้ สมมุติเด้อตู้เด้อ เฮาก็ให้ของเรื่อยๆ ให้ของเรื่อยๆ ให้ของเรื่อยๆ แบบนี้เขาจะครองใจเขาได้ เขาจะยินยอมยินดีพอใจในเฮา เวลาเฮาเฮ็ดแบบนี้อยู่ดุๆ วิธีที่หนึ่งเนาะ เอาใจ เอาชนะใจบุคคลประเภทที่หนึ่ง สอง ทัดทางอัญชลิกัมมุนา เอาชนะคนมีมานะกล้าแข็งหยาบช้าด้วยการอ่อนน้อม คนพวกนี้นี่นะ คนแข็งกระด้าง คนหยาบช้านี่ เขามักให้คนอื่นมายอมเขา มักให้คนอื่นอยู่ใต้อำนาจของเขา เพราะฉะนั้นวิธีการครอบครองใจเขาบ่ยาก อ่อนน้อมเข้าไป อ่อนน้อมเข้าไปหาเขา เดี๋ยวก็ครองใจเขาได้เอง นะ เดี๋ยวก็ครองใจเขาได้ เขาก็จะยินดีพอใจในเขาเอง สาม บัดนี้ เอาชนะคนลุ่มหลงด้วยการตามใจ คนที่เขาหลงตัวเองนี่นะ ลุ่มหลงในยศถาบรรดาศักดิ์ของตัวเอง ลุ่มหลงในตัวเองอยู่ ควรเอาชนะเขา คือครอบครองใจเขา ด้วยวิธีการตามใจ ตามใจโลด เพราะคนโง่เขลาเบาปัญญา คนลุ่มหลงนี่ เขามักจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ตัวเองต้องถูก ตัวเองต้องดี ตัวเองต้องแมนหมดทุกอย่างเลย เขาต้องเฮ็ดถูก คนอื่นต้องผิด เป็นปกติของคนหลง คนหลงเป็นแบบนี้ เขาอยากครอบครองใจเขาคือตามใจ บ่ต้องไปคัด บ่ต้องไปคืน ตามใจเขา เขาจะสามารถครองใจเขาได้ เนาะ สุดท้ายเพิ่นบอกว่ายะถาภูเตนะปันดิตัง แต่ว่านักปราชญ์บัณฑิตเจ้าจะเอาชนะอย่างอื่นบ่ได้ จะครอบครองใจนักปราชญ์บัณฑิตโดยวิธีการอื่นบ่ได้ได เจ้าต้องเอาความเป็นจริงชนะครอบครองใจบัณฑิต นักปราชญ์บัณฑิตเขาบ่มักคนตอแหล เขาบ่มักคนเสแสร้ง เขามักความจริงใจ แม่นบ่ เขามักความจริง เว้าความจริง เฮ็ดตามความจริง บ่เสแสร้งเข้าไปหากัน คือสังคมซุมื้อนี้เขาเอิ้นว่าสังคมหน้ากาก แม่นบ่แม่ออก ไปใส่ต้องใส่หน้ากากเข้าไปหากัน หน้ากากที่อาตมาหมายถึงคือหลอกลวง มารยาสาไถเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ก็อาจจะเป็นหน้ากากป้องกันโควิด อันนี้บ่แม่นเด้อ หน้ากากที่เว้าฮอดนี่หมายถึงว่า บ่จริงใจเข้าไปหากัน ต้องการผลประโยชน์แล้วก็ใส่หน้ากากเข้าไปหากัน เสแสร้งเข้าไปหากัน แบบนี้นี่เอาชนะใจบัณฑิต ครอบครองใจนักปราชญ์บัณฑิตบ่ได้ ถ้าหากเราอยากครอบครองจิตใจนักปราชญ์บัณฑิตได้ เราต้อง เว้าแต่ความจริง เฮ็ดตามความเป็นจริง เอาความจริงเข้าว่า นักปราชญ์บัณฑิตจะยอมเราเอง จะ อ่อนน้อม จะเคารพต่อเราเอง เนาะ เพราะฉะนั้นเจอกันเนาะ หนึ่ง เอาชนะคนมักโลภมักได้ โดยการให้ประโยชน์โดยการให้ทรัพย์ สอง เอาใจคนแข็งกระด้างหยาบช้า โดยการอ่อนน้อม เอาใจเขาครอบครองเจ้าเขานี่นะ สาม ครอบครองใจของ คนลุ่มหลง คนโง่เขลาด้วยการตามใจ สี่ ครอบครองใจนักปราชญ์บัณฑิตด้วยความจริง ถ้าหากเราฮู้เหตุแบบนี้แล้วว่าโอ้คนแบบนี้แบบนี้เราต้องครอบครองใจเขาเฮ็ดให้ถืกใจเขาได้โดยวิธีการนี้ เมื่อเราเฮ็ดถืกใจเขาแล้วจะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก เราก็ต้อง มีวิธีการในการอยู่ร่วมกันเนาะ เห็นคนแบบนี้เขามักโลภเราต้องเฮ็ดแบบใดกับเขา คนแบบนี้เขาหยาบคายกระด้าง เราต้องเฮ็ดแบบใดกับเขา คนแบบนี้เขาเป็นลุ่มหลง เขาต้องเฮ็ดแบบใดกับเขา และคนแบบนี้เขาเป็นบัณฑิต เขาต้อง เฮ็ดแบบใดต่อเขา เมื่อเราได้ฮู้อุบายแนวนี้แล้ว และได้เฮ็ดตามอุบายอันแยบยลแล้ว การอยู่ร่วมกันกับผู้ใด เราก็จะบ่เดือดร้อน จะมีแต่คนคอยช่วยคอยเหลือ จะมีแต่คนเกื้อกูลต่อกัน เนาะ เนาะ มื้อนี้ก็จะ บ่ได้เว้าอิหยังหลาย ก็ยก สาระธรรมเล็กน้อยมาเว้ามากล่าว เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจเฮาให้ เฮาอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ในบ้านในเฮือนหลังหนึ่ง ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ในเมืองเมืองหนึ่ง แขวงหนึ่ง ประเทศหนึ่งก็ตามแหละ ถ้าหาก ฮู้จักใจของบุคคลแล้ว ว่าบุคคลนี้อัธยาศัยเป็นแบบใดแล้ว เอาชนะครอบครองใจเขาโดยวิธีการนั้น อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกแน่นอนเนาะ วันนี้ก็ขอจบปกิณกะสาระธรรมลงเพียงเท่านี้ ก็ขอให้บุญที่เกิดขึ้นในจิตในใจของทุกคนทุกท่านจงเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ถ้าหากปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้ความปรารถนาของทุกคนทุกท่านจงสำเร็จจงสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญ